สวัสดีค่ะกลับมาพบพ้อช่องพิชชาพาแซ่บอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิพามากินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้กำลังแกงแล้วแล้ว ร้อนร้อน สิกินได้บุเนี่ย ได้อยู่ แต่มันมันย้อนแสงแหน่ข้อย ข้อยร้อนหลาย หิวข้าวก็ปานนั้นข้าวเช้าบ่ทันได้กินเด้อนี่ตอนนี้บ่ายสามล่ะ ไปเฮ็ดธุระกำลังมา แต่ก็อยากแกงหน่อไม้สู่กินก็เลยแกงหน่อไม้มื้อนี้ก็มีแกงหน่อไม้ มีส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยน กับบักพริกหลอบักพริกใส่กันเนี่ยยุบใส่กันเนี่ย ข้าวก็เพิ่งนึ่งแล้วเดะ นึ่งข้าวแล้วก็แกงหน่อไม้ต่อเลย อยากเฮ็ดคลิปอั่นอยากถ่ายคลิปแกงหน่อไม้สู่เบิ่งอยู่ แต่ข้อยหิวข้าวแรง ข้อยก็เลย ฟ้าวแกงฟ้าวแล้วฟ้าวมากิน <laughs> กินโลดเนาะหิวข้าวหลาย ลืมลืมอูปลาซิว อันนี้บ่ได้อูดอกซื้อเอา โปรตีน ต้มไข่ มันล้นกล้อง โอ้ยลองแกงหน่อไม้ก่อน ซดได้บ่ล่ะลวกปากซะแล้วเนาะฟ้าวหลาย ข้อยอยากรู้สึกว่าผัดแกงกับหน่อไม้ข้อยอืม หมากกระถินอ่อน หมากกระถินแก่ ดอกแค ผักติ้ว อันนี้ดอกแค ผักกระถินแบบหลายมามากินนำกันเด้อค่ะ บ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ จักยากหยัง แสงมันอาจสิบ่ดีปานใดดอก แดดมันส่องยามบ่าย แกงหน่อไม้ข้อยบ่ได้ใส่หลายอย่างเดะ ใส่แต่หน่อไม้กับ บัก บัก บักบวบ หัวมันก็ใส่อันนี้ ใส่ผัก ผักอันอิหยังก็โอ๊ยหิวข้าวคิดบ่ออก ผักกระเจียว แล้วก็บักพริกหลอเป็นหน่วย สมองข้อยคันหิวข้าวแหน่คิดบ่ออกโลด จักแนวใด ก็สิเมื่อยเนาะ แซ่บ โอ้ย สองมือสองไม้จักเพิ่นสิฟ้าวไปไสเนาะกินข้าวก็ได้หิวก็ฮู้ว่าหิวอยู่ดอก <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวกับแกงหน่อไม้เด้อ ฮ้อน บักบวบฮ้อมสิลวกลวกปาก อืม บักพริกล้อ กินกับส้มผักเสี้ยน อย่าง ส้มผักเสี้ยนกำลังส้มพอดีพอดี อัดไปอัดมากล้องล่ม จังว่าข้อยบ่อยากอ้างหยังหมู่ซะเจ้าก็ข้อยย้านกล้องข้อยล่ม ล่มอีหลี จักสิกินหยังก่อนสองมื้อสองไม้ อันนี้ดอกแคข้อยบ่ลวกเด้ข้อยกินโลด ล้างน้ำแล้วก็กินโลด เก็บเอาอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นอั่นปลูกดอกแคอั่น นำข้างถนนนั่นนะ ข้อยอยากซดโฮกๆอยู่แต่ข้อยร้อน อู้ปลาแก้วเลยเนี่ย กินกับอันนี้เนาะ ผักติ๋ว โอ้ยลืมน้ำ แสบท้องไหมบ่ท้องว่างแล้วมันกินอันบักพริกโอ้ยเอาน้ำก่อน กินน้ำลงก็สิอิ่มพอดีซะละเนาะ แกงค่อยเริ่มเย็นแน่แล้วล่ะบัดเนี้ย แต่ข้อยใส่บักพริกหลอหลายหลายข้อยเฮ็ดตอนข้อยหิวข้าวอะนะ หว่านลงหว่านลงอิหยังก็ได้ สีมันอาจสิบ่งามแหน่เด้อมันอาจสิ มืดๆแหน่ แต่ข้อยก็อยากอัดข้อยก็อยาก บันทึกไว้ให้พวกเจ้าเบิ่งนำหั้นนะ แต่ว่าบ่ผิดหวังเลยแกงหน่อไม้มื้อนี้แซ่บคัก ขวดน้ำดังแปะแล้วก็ตกใจเข้าไปผู้ใดมาวางระเบิดนำหมู่นี้ <laughs> น้ำยี่ห้ออิหยังล่ะจะมาดังแปะๆอยู่ อืม แซ่บหลาย ข้อยหั้นเมื่อย ออกจากบ้านแต่เช้าๆมื้อเช้านี่ กำลังกลับเข้ามาจนสิบ่ายสองกว่า ก็มาเฮ็ดแกงหน่อมงหน่อไม้ ถ่ายคงถ่ายคลิปจนสิได้กินบ่ายสามกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ส้มผักเสี้ยนกินนำบ่มามา ต้มไข่ โอ้ยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย เจ้าสิว่าข้อยหิวข้าวส่ำใดเบิ่งแต่หน้าข้อยมาเนือบๆแหน่ข้อยก็บ่ทาฮอดแป้ง <laughs> ข้อยหิวข้าวแรง มื้อเช้านึกว่าสิได้มาไวนะไปธุระข้างนอก ไปไปมามาแล้วบ่ได้มาบ่แล้วจักเทื่อสิกินข้าวก็พอกระเทิน ก็คิดอยากแกงหน่อไม้นำแหน่ล่ะก็เลยบ่กินทั้งก็เลยบ่กินอดมากินบ้านมาแกงหน่อไม้กินเอาก็ได้ว่า ลูกโดดบักพริกดอก แซ่บ ผักกระเจียว มันก็ลิ้นแก ถือกันเป็นยัง ไอ้หนอผักผักหลายหลาย จักสิกินผักหยังแน่ กินไหนกัน สองมือสองไม้ยกมันหยังก่อนเอาลง <laughs> กินสองมือสองไม้ อ่านก็จะผู้ใดที่มาแย่งเพิ่นเนาะ โอ้ยกินอาหารอีกกัน หลง ลืมมาอัดคลิปสูบจืดจืดอยู่ขอโทษขออภัยด้วยจ้า โอ้ยพอมีแห้งแล้วได้กินน้ำมันเนี่ย หันจักสิแลนหยังตัวแลนหยังเนี่ยอยากอัดคลิปก็อยากอัด หิวข้าวก็หิว พออยู่แล้ว โอ้ สอนกับขานอยู่คือกันเนาะ เป่ากัน แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย มาเด้อ เจ้าข่อยสิเว้าเรื่องหยังกับพุทธเจ้ามันก็หิวข้าวแห้ง ข่อยคิดหยังบ่ออก ถามข่าวแต่ผู้ใดหมานอยู่บ่เมื่อวานเนี่ย ส่วนพิซซ่าน่ะบ่ต้องถามข่าวเด้อ คันแม่นหมาน ซื้อใบสมัครมื้อวานนี่คันแม่นสอบผ่านบ่ได้มานั่งเว้าวาบๆดอกมื้อนี้พู้นไปกรุงเทพแล้ว ไปขึ้นเงิน มื้อวานนี่เป็นกระวนกระวายเป็นหนักใจ หนักใจหยังวะติ หนักใจไปกรุงเทพสิไปกักตัวสิไปอยู่จั่งใด สิบสี่มื้อ อืม กักอยู่กรุงเทพสิบสี่มื้อ ครบแล้ว กลับมาเมืองอุบลกักอีกสิบสี่มื้อเป็นเท่าใดเป็นยี่สิบแปดบ่พี่น้อง ยี่สิบแปดมื้อ อุกอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใด นั่งอุกอยู่ตั้งแต่บ่ายกว่าๆไคแหน่ บ่ายสามเกือบสี่โมงสี่โมงน่ะเซาอุกบาดนี้วาง วะโลดเพราะมันบ่ถูก <laughs> บ่ถูกแล้ว วาง กรุงเทพก็บ่ได้ไป กักตัวก็บ่ได้กัก กลับมากินส้มผักเสี้ยนให้หมู่เจ้าเบิ่งคือเก่า คันแม่นข้อยถูกก็บักเจ้าบ่พ้อข้อยดอกมื้อนี้ โอ้แซ่บ ผักกระถินแก่กับแกงหน่อไม้ถือกันคัก ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กับอันนี้เนี่ยส้มผักเสียม โอ้ยน้ำหอยหน่อยหยดๆเลย โอ้ยแซ่บหลายอิ่มหลาย หากินแต่น้ำบาดเนี่ย ข้อยบ่ได้เว้าเอาเด้น้ำขวดนี่ดังอยู่แปะๆอยู่ โอ้ยอิ่มพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะจักสิเว้าหยังมื้อนี้หิวข้าวแรงสมองบ่สั่งงาน ค่อยพ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะค่ะว่าสิมาเฮ็ดหยังสู่กินแล้วก็สิได้เว้า อั่น เรื่องหยังมาเว้าสู่ฟังอีก ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนก็ฝากแหน่เด้อค่ะ โอ้ย อืม ถ้าถูกใจ มักก็เข้าไปกด อ่าติดตามให้แหน่อยู่ในช่อง YouTube เนาะค่ะแล้วก็กดติดตามให้แหน่อยู่ในอ่า พิชชาพาแซ่บแฟนเพจเนาะค่ะเนาะติดตามให้แหน่กด กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังที่เป็นกำลังใจที่จะเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งสำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ